แท็บ member ของเราในเดือนนี้ผมขอขอบคุณ คุณพจน์พิสนภู คุณลาซีฟซี คุณสกายเลดคุณชานานันท์คุณสาสินิพา คุณดาร์คโฮไลซอน คุณเลสเดนอีวิลสถานสายความชั่วร้าย คุณแวมไพร์เอ็กคุณปกป้อง คุณสิทธิโชค และคุณแบ็คแคสไลเดอร์มากที่สนับสนุนเราเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับ ในคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมาการแนะนำ deck นะครับผมในเดือนกรกฎาคมเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเราได้ดูลิงโจ๊กเกอร์ไปแล้ว เราได้ดูคังเงโร่แล้วดูชาโดไปแล้วนะครับ ก็อันนี้จะเป็นอันนึงที่ต้องบอกว่ามีสายย่อยแม่งเยอะชิบหายนะครับผมนะ กับ Gold Paladin นะครับ อันของ Gold Paladin เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม สายเรา spoil ไว้ก่อนเลยอย่างที่เห็นอยู่หน้าจอจริงๆไม่ต้อง spoil น้องๆก็น่าจะรู้แล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะมาที่สายหลักกันก่อนเลยครับ ขอเริ่มไปอย่างเร็วๆนะนะครับเพื่อไม่ให้งานเสียเวลา ก็จะเป็นสายของตู้เย็นนะครับ หรือ Alfred Monarch Sanctuary นะครับผมขอเรียกตู้เย็นแล้วกันเนาะติดปากกับคำนี้มากนะครับ ตัวเริ่มครับ ตัวเริ่มจริงๆอ่าต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันไปเล่นกับโมนาดนะครับ แต่ว่าด้วยความนิยมเนี่ย หลายๆคนก็ยังไปนิยมใส่วิงเกาลิเบเรเตอร์อยู่ ต้องบอกการ์ดจริงเนี่ย อ่าลิเบเรเตอร์มีปัญหาค่อนข้างเยอะ อันนี้ขอเล่านิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าการ์ดจริงอ่ะ การ์ดในส่วนของตอนลิเบเรเตอร์ออกมีปัญหาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเทคของวิงเกาลิเบเรเตอร์อ่ะอ่าของการ์ดจริงกับในเกมอ่ะมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ มันการ์ดจริงมันรู้สึกว่าจะเอาบัตเตอร์เบด ออกมาจากใน soul เพื่อตีต่อตอนที่ van เราตีฮิต ซึ่ง ไอการ์ดใน Van Zero อ่ะมันแค่ตีฮิตมัน search ริเบอร์จากกองบัตเตอร์เบดริเบอร์จากกองขึ้นมือมาเลย มันก็เลยทำให้ตัวไอวิงเกาลิเบเรเตอร์มันได้รับความนิยมมากๆใน Vanguard Zero นะครับ ไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวเอาไว้เล่นกับบัตเตอร์เบดนี่แหละนะครับ แต่มันบอกว่าถ้า vanguard เราเป็นเกรดสามหรือมากกว่านะผมนำมันเข้าสู่ soul นะครับ พอนำมันเข้าสู่ soul เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็หาบัตเตอร์เบดออกมา แล้วก็เอาบัตเตอร์เบดใบนั้นอะไปแปะไว้ที่ top deck นะครับ ถ้าไม่มีตรงจาก top deck เนี่ยก็เอาจาก drop soul ไปแปะไว้ที่ top deck แทน ซึ่งอันเนี้ยมันเอาไว้เล่นกับท่าใหญ่ของอ่า อัลเฟดนะครับตู้เอาเล่นกับตู้เย็นอย่างเดียวนะครับ อันนี้จริงๆก็ต้องบอก skill มัน drop กว่าแหละ แต่ว่าถ้าถามว่าเอามา combo ท่าใหญ่ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรนะครับ ต่อมาเราใส่เกรดหนึ่งครับ ตัวหงาย dam นะครับ ตัวนี้อย่างที่รู้กันครับว่ามันก็ค่อนข้างถูก nerf การ์ดจริงที่ออกจริงๆเนี่ย อันนี้เล่าให้ฟังเผื่อใครไม่รู้นะครับ มันไม่ต้องลง same column นะ มันลงตรงไหนอ่ะ สมมุติว่ามีแถวไอตัวนี้อยู่แถวหลังสามใบบัตเตอร์เบดลงมาใบเดียวมันหงาย dam สามใบเลยนะนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับมันก็โดน nerf ไปนะครับ มันก็เก่งจริงแหละตอนนั้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวเล่นกับบัตเตอร์เบดครับ เป็นหมานะครับบักเก้าอันนี้ออกมาเอามา rest ได้นะครับ อันนี้เพิ่มตัวเร็วๆ เพราะว่าตัว deck มันเองอ่ะเพิ่มตัวเร็วๆไปก็ไม่ได้มีปัญหากับการเล่นขนาดนั้นนะครับ แล้วก็จะมีโจเซฟครับ อันนี้มาเพิ่มมือ deck มันมือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ deck นี้ แล้วก็ พี จี สี่ใบ มาที่เกรดสองครับ เกรดสองก็มีสตาร์เลนทัมเปเตอร์นะครับ สตาร์เลนเนี่ยนะก็ ให้อ่ามันจะเก็บ Blaster Blade Liberator ใบหนึ่งตอนมันลงมาจะเก็บจาก drop soul หรือจากใน soul นะครับ เข้าไปไปไว้บน top อ่าแล้ว เข้าไปใน deck นะครับผมนะแล้วก็ อ่า call การ์ดจาก top deck หนึ่งใบลงช่อง rear guard นะครับถ้าไม่มีก็ call จาก drop soul นะครับผมด้วย ability นี้นะก็ถือว่าเป็นตัวที่เอามาช่วยเก็บ Blaster Blade ดีพอสมควรเหมือนกันสำหรับแบบใครกลัว Blaster Blade หลุดแล้วก็เอามาเล่นวนกับพวกที่เล่นกับ Blaster Blade ได้ เกรดสองมีตัวเสริมพลังนิดนึงครับนะลงมาชี้ สอง ตัวบวกตัว สองพัน อันนี้เผื่อแบบปัดเศษปัดส่วนอะไรกันนิดนึง Blaster Blade อยู่แล้ว สี่ ใบนะครับ แล้วก็จะมีตัวของเอสการ์ดนะครับ อันนี้ไว้ช่วยเรียกต้นเกม สอง ใบ สาม ใบ โอเค เกรดสามก็ง่ายๆเลยตู้เย็น สี่ ครับ ตู้เย็นเนี่ยท่าใหญ่มันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แต่มันมีท่าใหญ่มันอยู่นะครับนะแล้วก็ตัวท่า Limit Break ก็ unlock ได้นะครับ แล้วก็จะมีแกนสล็อตเซนิตครับ สี่ ก็มันก็เล่นกับ Blaster Blade อยู่ดี ซึ่งจะเห็นว่าทุกตัวมันเอื้ออำนวยการเล่นกับ Blaster Blade หมดเลย แล้วก็จะมีแกนสล็อตธรรมดาครับ ก็เล่นกับ Blaster Blade ได้อยู่ดี แล้วก็สุดท้ายเหลือสล็อตใบหนึ่งก็ใส่เป็นกามอนะครับ Liberator ใบก็กามอไม่ได้แย่นะเผื่อเจอ clan ยิงเป็นกามอก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์พอสมควร วิธีการเล่นนะครับ ใส่ trigger ก่อนเลย คีสี่ดอห้าครับอ่าตัวมันเรียกได้เยอะอยู่แล้วนะครับ เอาไปอัดคีให้มันไปเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็ฮิวสี่แค่นั้นเองอ่า ride ขึ้นมาครับเป็นเกรดหนึ่งตัวเริ่มอะไรใช้ใช้ช้ามากๆนะ ต้องบอกไว้ก่อน ride ขึ้นมาเป็นเกรดหนึ่งเป็นเกรดสองครับ หลักๆจะเริ่มเล่นได้ตอนเกรดสองเอาเอสการ์ดตีปุ๊บ counter blast หนึ่ง call เปิด top deck call หนึ่งใบ แต่อันเนี้ยก็ไปลุ้นเอาว่าจะ call ได้อะไรหลักๆ ถ้า call ได้เกรดสองก็เอามาเสร็จแหละไม่ต้องคิดมากนะครับนะ call ได้อะไรก็เล่นอันนั้น call ได้โจเซฟก็เอาลงมาจั่ว call ได้เกรดหนึ่งก็เอาลงหลังตามตำแหน่งของมันไป call ได้อ่าเปิดมาได้แกนสล็อตเซนิตก็เปลี่ยนกลับเป็น Blaster Blade เพื่อมา intercept ได้นะครับ อันนี้ก็ ไม่ต้องคิดมากกับวิธีการเล่นของมันอ่าถามว่าพอขึ้นเกรดสามปุ๊บ ยืนเป็นอะไรดีหรือว่า ทำอะไรได้ดีนะครับนะหลักๆจะยืน break ride ก่อนโดยการสล็อตก็ได้ หรือถ้าไม่อยากยืน break ride จะยืนเป็นโมนาดเลยก็ได้นะครับ ซึ่ง deck Monarch มันไม่ค่อย fix อยู่แล้วนะครับ ก็ ถ้าเรายืนเป็นการสล็อตก่อนเนี่ย ก็ใน turn ที่ break ride ก็จะได้บวก ห้าพันสาม ตัว แล้วก็ได้ขุด Blaster Blade จากหลุมหรือจากกองหนึ่งใบเอาขึ้นมือด้วยนะครับนะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ตัว งานสล็อตทำได้ ก็มันดีกว่าไม่ได้อะไรเลยอย่างน้อยๆก็ได้ Blaster Blade ตัวหนึ่งวะอ่ะทีนี้วิธีการเล่นของมันเนี่ยจะเห็นว่า limit break ห้า มันบอกว่าถ้ามี Blaster Blade นะครับลงมา ลงมาจากใน deck มันจะบวกนะครับบวกอ่าบวกหมื่นบวกคินะครับผมจนจบ turn ซึ่ง skill เนี้ย มันจะมี combo ของมันอยู่แล้วก็มีอีกเทคหนึ่งก็คือเป็น text limit break อ่า soul สองเขาสามเอาการ์ดทั้งหมดในช่อง rear guard ที่ถูกล็อกอยู่ด้วยก็ตามกลับไปไว้ใน top deck ทั้งหมดแล้วก็ call ใหม่นะครับมันจะมีวิธีเล่นอยู่ก็คือเวลาใน turn ที่ เรา เล่น ใน turn ที่เราเล่นจะเรียกว่าไงดี turn ที่เราเป็น ultimate break ละกันอ่ะจะได้อธิบายง่ายใน turn ที่เราเป็น ultimate break เนี่ยถ้าเราไม่ถูกล็อกหรืออะไรเลยนะครับง่ายๆเลยเราช่องเราว่างหมดอย่างเงี้ยเอาตัวเริ่มเข้าไปครับเอาตัวเริ่มเข้าไปก่อนแล้วก็เอาตัว เอาตัว Blaster Blade เนี่ยมันจะมาโปะ top deck ถูกป่ะเอาตัวเริ่มเข้า soul เราก็จะมี soul ใช้หนึ่งใบแล้วต่อมาเสร็จปุ๊บถ้าเรามี Blaster Blade บนมืออ่ะอีกหนึ่งใบถ้าเรา break break ride มาด้วยอ่ะมันจะมี Blaster Blade บนมืออีกใบหนึ่งอยู่แล้วให้ call Blaster Blade ใบนั้นลงไปก่อนแต่ว่าก่อน call ถ้าเรามีเกรดหนึ่งตัวที่ไว้หงาย dam เรา call เกรดหนึ่งปุ๊บ call Blaster Blade ตัวนั้นมาเราได้หงาย dam ด้วยถ้ามีสองใบก็ call สองใบครับแต่หลักๆ call แค่ใบเดียวก็พอเดี๋ยวสนามมันจะเต็มเสร็จปุ๊บ ให้เรากดใช้ text ของ Monarch ครับ Monarch จะเก็บการ์ด ที่เหลืออยู่ในสนามอ่ะทั้งหมดสมมุติว่าการ์ดเรามีอยู่ในสนามสามใบอ่ะ มันก็จะเก็บไปไว้บน top deck ทั้งหมดนะครับแล้วมันก็จะเปิด call สามใบเก่าลงมาแล้วก็ใบที่สี่ก็คือ Blaster Blade ที่เราไปเอาตัวเริ่มไปเก็บใช่ไหมใบที่ห้าก็จะ random เอานะครับมัน call ลงมาปั๊บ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 พอ call เสร็จปุ๊บ มันจะมี Blaster Blade ลงมาจากกองสองใบแน่ๆอัลเฟดจะบวกสองคินะครับจะบวกหมื่นแล้วบวกไป สองหมื่น แล้วก็บวกสองคิซึ่งเนี่ยเป็นท่าที่ไว้ combo กับมันแล้วก็ใช้กับตัวเริ่มเนี่ยค่อนข้างได้ผลแต่ก็มันแอบมีข้อเสียว่าตัวเริ่มอ่ะ มันอาจจะดีกับ Vanguard Zero ก็ได้นะแต่การ์ดจริงมันมีข้อเสียอยู่ว่าตัวเริ่มถ้าการ์ดจริงเมื่อก่อนอ่ะมันโดนนารุยิงเขาเลยไม่ค่อยนิยมใช้กันนะครับแต่พอนารุตอนนี้มันยิงตัวเริ่มไม่ได้มันอาจจะใช้ได้ก็ได้นะครับผมนะถ้าไม่โดนอะไรแปลกๆยิงคางเงโร่ยิงเลยอย่างเงี้ยตัวเริ่มก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็จะใช้เป็น skill ตรงนี้ลงมาเพื่อ combo แล้วถ้าลงมามีตัวหงาย dam เป็นตัวบุกพลังเป็นโจเซฟอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เทคไปอีกนะครับตู้เย็นจะมีหน้าที่ประมาณนี้ครับแล้วจริงๆเอามาสู้กับโอเมก้าด้วยนะครับสู้กับพวกโอเมก้าแล้วก็สู้กับอะไรก็ตามที่มันล็อกได้ครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าค่า cost ในการ unlock แม่งเปลืองชิบหายถ้าเราไปเปรียบเทียบกับเอเซลแต่ก็ต้องเข้าใจว่าตัวเนี้ย ถ้าเราสนามเราโล่งเลยของ Monarch Sanctuary อ่ะเราสามารถ call ได้เต็มสนามแต่เอเซลอ่ะสนามเราโล่งอ่ะเรา call ได้แค่ใบเดียวมันเปิดสี่ call หนึ่งเขาสองเปิดสี่ call หนึ่งได้ได้ cost คืนแต่อันเนี้ยมันไม่ได้ cost คืนนะแต่ว่ามันสามารถ call ตัวได้เต็มสนามนั่นเองนะครับวิธีการเล่นจริงๆอ่ะเล่นแค่นี้ก็ได้ไอ้พวกแกนสล็อตเซนิตหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องบอกกันว่าถ้าสมมติเราเปิดได้แกนสล็อตเซนิตตอนที่ call อย่างเงี้ยเราก็หมุนเป็น Blaster Blade ลงมาได้แล้วก็ สมมุติสมมุตินะไอ้ combo ที่เราบอกไปเมื่อกี้ ตัวของ Blaster Blade อ่ะเราไม่มีบนสนาม เราสามารถลงแกนสล็อตทิ้งไว้ก็ได้ถ้าเรามีแกนสล็อตนะครับเราก็กด text Blaster Blade เอาแกนสล็อตกลับไปโปะ deck แล้วก็พอมันกลับลงไอ้ขออภัยไม่ใช่ text Blaster Blade text อัลเฟดเราเอาไปโปะแล้วก็กลับมาอย่างเงี้ยแกนสล็อตก็ถือว่า call ถูก call จาก deck มันก็จะหมุนกลับเป็น Blaster Blade ได้อีกนะครับถ้าเวลา Blaster Blade หมดเราก็พยายามเล่นแต่มันต้องเล่นเสียเวลานับนิดนึงต้องดู Blaster Blade ในกองนิดนึงก็ใช้ทำเป็ดนะครับผมเก็บจาก drop เข้าไปได้อีกนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ถือว่า น่าจะเห็นภาพกันพอสมควรสำหรับวิธีการเล่นของมันนะครับหลักๆ Liberator ชุดนี้ปรับมาเพื่ออวย Blaster Blade หนักมากนะครับของ Vanguard Zero นะยังไงก็ลองไปเล่นกันดูได้ถ้าใครมีของครบนะครับแจ้งใช้ triple เยอะมากใช้สี่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดและเกรดสองไปสิบเอ็ดใบเกรดสามอีกสิบสามใบแม่งใช้ สิบ ยี่สิบสี่ใบนะครับโอเคแล้วที่เหลือเป็น double หมดเลยเนาะ double มีหัว rare อยู่สองใบเองนะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปต่างๆของช่องเรานะครับผมและใครอยากสนับสนุนเราเพียงเดือนสามสิบห้าบาทสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้เป็นการสนับสนุนพวกเรานะครับฝากร้านครับผม TRAP Shop นะครับผมนะใครสนใจสินค้าเกี่ยวกับ Vanguard ภาค V สามารถสั่งได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมนะก็ฝากแฟนเพจด้วย VFT by Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ